พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับใครที่ยังไม่เต็มอิ่มกับเมนูสุดยอดพิเศษของเรานะครับวันนี้เรามาจัดหนักกันต่อกับเมนู super special ครับกับรสชาติที่เข้มข้นด้วยเครื่องปรุงที่หนักแน่นนะครับและก็ยังมีสารอาหารที่ครบถ้วนกันอีกด้วยถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วสี่เมนูคาวหวานในวันนี้พร้อมระเบิดความอร่อยแล้วลงมือกันเลยครับ ความพิเศษของเมนูแรกนะครับเขาจะเป็นของว่างแบบง่ายๆที่มีหน้าตาเก๋ไก๋และก็สีสันสวยๆนะครับเมนูนี้นะครับมีชื่อว่ากัวคาโมเล่ในโคนมะเขือเทศครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำส่วนประกอบของกัวคาโมเล่ก่อนเลยซึ่งเราจะต้องใช้อะโวคาโดนะครับหั่นลงไปนะครับเวลาที่เราหั่นลงไปจะไปติดที่เมล็ดเราก็ใช้มีดกลิ้งให้รอบลูกนะครับแล้วก็บิดออกมาอย่างนี้ใช้มีดครับเฉาะลงไปเบาๆนะครับแล้วก็บิดเม็ดก็จะหลุดออกมานะครับปอกผิวอะโวคาโดนะครับใส่ลงไปในชามผสมของเราครับ ปกติแล้วอะโวคาโดเนี่ยฮะเวลาที่เขาโดนอากาศสีเขาจะเปลี่ยนนะครับแต่ที่กัวคาโมเล่เนี่ยสีไม่เปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปครับ เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือครับผม ยี่หร่าเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกเขาเป็นเครื่องเทศที่กลิ่นฉุนนะครับแต่ถ้าเผื่อเราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยครับเขาสามารถจะทำให้กัวคาโมเล่ของเราเนี่ยรสชาติมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับผมใส่เล็กน้อยครับผม เราบดครับ ส่วนต่อมาเนี่ยผมจะเพิ่มความหอมครับ อาหารสไตล์เม็กซิกันเขาก็จะใส่ผักชีนะครับ สับครับผม โอเคผักชีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีต้นหอมฮะ ใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากันครับ โอเคผมมีมะเขือเทศนะครับเราหั่นแกนออก ควักไส้ออกได้ครับ แล้วก็ซอยเป็นเต๋าครับ สำหรับโคนกรอบรสมะเขือเทศนะครับไข่ไก่หนึ่งฟองครับ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะครับ ตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะใส่มะเขือเทศเข้มข้นนะฮะ เขาจะข้นกว่าซอสมะเขือนะครับถ้าเปิดภาษาอังกฤษจะเรียกว่า tomato paste นะฮะใส่ลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันครับผม ส่วนประกอบต่อมานะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ปรุงรสครับด้วย smoked paprika smoked paprika เนี่ยเขาจะสีเข้มมีสีที่แดงสดกว่าปาปริก้าธรรมดาเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของการลมควันหรือการ smoke นั่นเองนะครับเราใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ใส่เกลือครับผม แล้วก็เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาจะช่วยทำให้แป้งกรอบนะครับ คนให้กระจายดี ใส่ของแห้งลงไปครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะใส่เนยละลายลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำโคนกรอบนะครับ choice แรกคุณผู้ชมสามารถทำบนกระทะ non-stick นะครับละเลงลงไปบนกระทะนะครับเหมือนประมาณว่าเราทำขนมเบื้องหรือว่าทำขนมโตเกียวอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีเครื่องทำโคนไอศครีมก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะก็อุ่นเครื่องทำแป้งโคนไอศครีมนะครับให้ร้อนดีฮะ แผ่นหนึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับพลใช้ไฟแรงสุดครับ นะฮะสีสวยก็ใช้ได้แล้วนะครับเราก็มีกรวยนะครับที่ช่วยในการพับฮะ ก็ต้องพับในระหว่างที่แป้งยังร้อนอยู่นะครับ อพอพับเสร็จแล้วนะครับมันจะร้อนแล้วออกมาข้างนอกครับกดนิดนึงฮะ สักครู่เดียวนะครับตัวแป้งก็จะอยู่ทรงแล้วครับ แกะออกมาเขาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเราทำซ้ำเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราจะรับประทานก็ประกอบง่ายๆครับ เราใช้ช้อนนะฮะตักกัวคาโมเล่ครับใส่ลงไปในตัวโคนของเรา แล้วเราก็อาจจะมี sour cream อีกเล็กน้อยนะฮะ มะเขือเทศ แล้วก็ผักชีสวยๆสักใบนะครับ และถ้าเกิดเรามีงานเลี้ยงนะครับเราก็สามารถเสิร์ฟไปเป็นอย่างนี้ครับเสิร์ฟไปเป็นโคนเสิร์ฟกับกัวคาโมเล่มะเขือเทศนะฮะ sour cream แล้วก็ผักชีเพื่อให้คนที่มางานเลี้ยงของเราได้สามารถสัมผัสกับความพิเศษนี้แล้วก็ตกแต่งเองได้นะครับและนี่ก็คือกัวคาโมเล่ในโคนมะเขือเทศครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพลเปิดร้านอาหารอยู่นะครับเปิดมา สิบสอง ปีแล้วครับชื่อ Spring Dining Room นะครับแล้วที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดชื่อข้าวผัดอะโวคาโดแซลมอนนะครับวันนี้ผมเอาเมนูนี้นะครับมาทำแต่ดัดแปลงให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งต้องบอกว่ามีความหรูหรามากขึ้นไปอีกนะครับขอตั้งชื่อว่าข้าวไข่เจียวอะโวคาโดแซลมอนละกันครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวข้าวผัดกันก่อนครับในส่วนประกอบนะครับเราจะมีใช้แซลมอนนะฮะเราใช้ส่วนหางหรือส่วนตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมายีเขาให้เป็นเนื้อป่นๆนะฮะเอาหนังออกก่อนครับผมส่วนในตัวเนื้อเนี่ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้ครับผมกระเทียมเราใช้ทั้งหมดสามกลีบครับตัวข้าวผัดเนี่ยนะครับผมจะใช้ ข้าวสวยญี่ปุ่นซึ่งถ้าเผื่อคุณผู้ชมเลือกได้นะฮะเหมือนพลวันนี้พลจะใช้เป็นข้าวที่มีลักษณะเป็นข้าวกล้องนะครับเอากระทะมาตั้งไฟให้ร้อนดีครับพลใช้น้ำมันรำข้าวครับน้ำมันรำข้าวนี่เขามีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีวิตามินมากมายนะครับนอกจากนั้นนะฮะขวดนี้พลบอกได้เลยว่าเขามี oryzanol นะครับถึง หกพัน พี พี เอ็ม ครับในการที่เราใช้น้ำมันรำข้าวในการประกอบอาหารนะครับเราจึงมั่นใจได้ว่าอาหารของเราเนี่ยครับมีรสชาติที่อร่อยแล้วเรายังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแซลมอนแล้วก็กระเทียมเนี่ยครับลงไปรวนพร้อมกันเลยครับเมนูนี้ง่ายๆครับอ่าผัดครับ แซลมอนเขาจะสุกค่อนข้างง่ายนะฮะ เราจะฉาแซลมอนนิดนึงนะครับให้ได้สีแบบสีจากกระทะนิดนึงนะครับกินเกรียมนิดนึงนะฮะไม่ต้องเยอะ ในการปรุงรสข้าวนะครับเราจะใช้โชยุครับ ประมาณสองช้อนชานะฮะ ที่เหลือก็จะมีเกลือเล็กน้อยครับผมอ่ากลับมาดูแซลมอนของเรานะฮะ เอาละมีสีที่สวยแล้วลองดูนะครับสีต้องออกมาประมาณนี้นะฮะ เราใช้ไฟแรงตลอดเวลาครับใส่ข้าวลงไปครับ การที่เราใช้ข้าวกล้องนะครับนอกจากที่ว่าเราจะได้คุณค่าดีๆแล้วนะครับสีของเขาเนี่ยยังสวยด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะใช้กระทะใบเดียวทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะกระทะของเราเขามีลักษณะเป็นนอนสติ๊กนะครับจึงทำให้ทำงานได้ง่ายที่สำคัญไม่ต้องล้างนะครับเอาหนังปลานะครับที่เมื่อกี้เราเก็บไว้นะฮะนะครับเรานาบลงไปครับ สีสวยแล้วนะครับอ่ะเราปิดไฟก่อนครับโอ้เราก็จะได้หนังปลากรอบๆนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัวไข่นะครับ ผมจะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองเราใช้น้ำสะอาดประมาณสองช้อนโต๊ะครับผมตีให้พอเข้ากันครับ ในชามอีกใบหนึ่งนะครับแป้งข้าวเจ้าครับผม ผักนะครับผมก็จะมีกะหล่ำปีต้นหอมซอยแครอทใส่ลงไปครับ เคล้าทุกอย่างกับแป้งข้าวเจ้าครับ แล้วก็ใส่ลงไปในส่วนผสมไข่ของเราครับ คนญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีผงโรยข้าวที่ชื่อว่าฟูริคาเกะนะครับก็จะมีส่วนประกอบของงา มีสาหร่าย มีปลาแห้งอะไรเยอะแยะมากมายตัวนี้ครับเป็นตัวช่วยในการปรุงรสครับเราใส่ลงไปด้วยครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สำหรับสองที่ครับเราแบ่งไว้ในใจนะฮะประมาณนี้ โอเคกระทะนะครับใบเดิมกระทะตัวนี้ค่อนข้างจะดีในแง่ของการที่ว่าทำความสะอาดง่ายเราจะสังเกตว่าตรงผิวเคลือบของเขาเนี่ยนะครับนอนสติ๊กตัวนี้จะมีลายเป็นจุดๆ จุดๆๆนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Marble Coating นะครับผิวของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับหินแกรนิตนะครับตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนต่อการขีดข่วนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะครับเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะในการทอดไข่แต่เพียงแต่ว่าเราจะทำเป็นสองพอชั่นใช่ไหมครับดังนั้นแต่ละพอชั่นเราใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะก่อนครับ พอร้อนดีปุ๊บเราแบ่งส่วนประกอบออกมาเป็นครึ่งนะครับคนให้เขากระจายดีนะครับ เราต้องให้เขาสุกดีทั้งสองด้านนะครับ กับด้านของไข่เรานะครับ ไม่ต้องจี่นานนะครับอากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับเราตักข้าวผัดของเราลงไปครับ ใช้ได้แล้วครับผม อ่าเราพลิกตัวไข่ของเรานะครับ ขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ โอเค ใช้ได้แล้วครับผม สไลด์ลงไปในจานเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมจะมีซอสนะครับซึ่งอันนี้เป็นมายองเนสแล้วก็สีราชานะครับเราผสมให้เข้ากันครับทำซ้ำเช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งเข้ากันอะโวคาโดครับ มายองเนสที่เมื่อกี้เราปรุงไว้นะครับผงฟูริคาเกะนะครับโรยลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็แต่งด้วยผักสวยๆผักวันนี้ที่พลใช้เขาเรียกว่ามิซูน่านะครับ แต่งด้วยอะโวคาโดครับผม ไข่ปลาแซลมอนครับหรืออีกุระนะฮะ ซอสเทริยากิครับ หนังปลาที่เราเตรียมไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเมนูข้าวพิเศษจริงๆนะครับเมนูนี้ข้าวไข่เจียวอะโวคาโดแซลมอนครับ ความพิเศษของเมนูพาสต้านะครับหลายๆคนเนี่ยชอบทานพาสต้าที่มีชีสเยอะๆครับแล้วก็ต้องเยิ้มๆด้วยครับเราจะทำพาสต้าที่มีชีสถึงสามรูปแบบด้วยกันและก็มากับมะเขือเทศสามรูปแบบเช่นเดียวกันครับเมนูนี้พาสต้าชีสมะเขือเทศอบครับ สิ่งที่เราจะทำในเมนูนี้นะครับก็คือผมจะทำพาสต้าโดยใช้เส้นเฟตตูชินี่นะครับทำในกระทะใบนี้ซึ่งเป็นกระทะที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับโดยตัวซอสของพาสต้าตัวนี้นะครับจะมีมะเขือเทศอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับได้แก่มะเขือเทศทั้งลูกนะฮะซึ่งเราปอกเปลือกแล้วนะครับแล้วก็จะมีมะเขือเทศที่เขาเรียกว่า sun dried tomato เป็นมะเขือเทศตากแห้งนะครับแล้วก็ยังมีมะเขือเทศลูกเล็กๆนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่า heirloom tomato คือจะเป็นมะเขือเทศที่มีหลากสีสันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยน้ำของเราเอามาตั้งไฟไว้ก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะครับที่ใช้ต้มเส้น เส้นพาสต้าที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นเฟตตูชินี่ครับ เฟตตูชินี่เนี่ยเขาก็มีลักษณะใกล้เคียงกับเอ่อเส้นสปาเกตตี้นะครับ จุดหลักๆที่ต่างกันก็คือความแบนของเขาครับ ซึ่งสำหรับตัวพาสต้าที่พลใช้นะครับ เส้นเฟตตูชินี่เขาจะมีชื่อว่าเฟตตูชินี่แฟลตครับ เราจะใช้เส้นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ น้ำเดือดก่อนนะครับ ใส่เส้นลงไปครับ และสำหรับเฟตตูชินี่แฟลตของเราเนี่ยนะครับ เราใช้เวลา เจ็ด นาที ในการที่ทำให้สุกแล้วก็ได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente ครับ ในระหว่างที่เราต้มเส้นพาสต้าโดยใช้เวลา เจ็ด นาทีนะฮะ ตั้งไฟเลยครับผม น้ำมันนะฮะ เล็กน้อยครับ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ก็จะมีหอมใหญ่ครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ระหว่างที่กระทะกำลังทำความร้อนนะครับ กระเทียมเราใช้ หนึ่ง กลีบ ผัดหอมประมาณ สาม นาทีนะครับ พอเขาเริ่มที่จะใสนะฮะ เราใส่กระเทียมลงไปครับ หอมของเรามีลักษณะที่ใสดีแล้วนะครับ แล้วกระเทียมก็มีกลิ่นหอมนะฮะ ผมจะใส่มะเขือเทศนะครับ ลอกผิวลงไปทั้งกระป๋องเลยครับ นี่นะฮะ ลดไฟลงนิดหนึ่งนะครับ Sun Dried Tomato ครับ เราจะสไลด์ครับ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยครับผม สำหรับตัวมะเขือเทศที่เรียกว่า heirloom นะครับ เขาหมายความว่าเขามีหลากสีนะฮะ ลูกใหญ่ก็มี แต่วันนี้เราใช้เป็นลูกเล็กๆ แล้วหั่นครึ่งครับผม เตรียมไว้เลย เส้นของผมได้แล้วนะฮะ ผมก็จะปิดไฟเอาออกจากน้ำนะครับ แล้วก็มากรองครับ ล้างด้วยน้ำเย็น แล้วก็พักไว้ครับ สาเหตุที่เราล้างด้วยน้ำเย็นนะครับ เพราะผมต้องการหยุดความร้อนของเขาครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ มะเขือเทศก็นุ่มขึ้นแล้วนะครับ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลนะฮะ ในมะเขือเทศตัวที่พลใช้มะเขือเทศกระป๋องเนี่ยนะครับ เขาไม่มีส่วนของเครื่องปรุงรสใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเราต้องปรุงรสด้วยเกลือครับ พริกไทยครับผม เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะใส่เพสโต้ครับ เพสโต้ผมใช้แบบสำเร็จรูปเลยนะครับ เราใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนครับ ใส่ครีมลงไปเล็กน้อยนะฮะ ส่วนประกอบต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เส้นพาสต้าที่เราสะเด็ดน้ำไว้ลงไปครับ ชีสเราจะใส่เชดด้าลงไปก่อน แล้วก็พาร์เมซานนะครับ เราเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ ซอสครับ มะเขือเทศ heirloom ครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ชีสนะครับ อันนี้เป็นมอสซาเรลล่านะครับ ก็จะหนืดๆยืดๆฮะ พาร์เมซานเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ ใส่เพสโต้ลงไปอีกนิดนึงนะฮะ เรา drop ไว้เป็นก้อนๆ แล้วก็นำเข้าอบนะครับ ไฟที่ผมใช้นี่ค่อนข้างร้อนฮะ สองร้อยยี่สิบ องศาใช้เวลา แปด นาทีครับ นอกจากนั้นนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูมังสวิรัติด้วยนะครับ คนที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ก็สามารถจะรับประทานได้ครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษที่ผมนำมาฝากครับ พาสต้าชีสมะเขือเทศอบครับ เมนูสุดท้ายของเราในวันนี้พิเศษเช่นเดียวกันครับจะเป็นของหวานครับเราจะทำเครปเค้กกันเครปเค้กตัวนี้ผมต้องบอกว่ามีแผ่นแป้งเครปเป็นสีดำซึ่งเป็นสีที่มาจากธรรมชาตินะครับส่วนตัวไส้ของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นครีมชีสที่มาพร้อมกับรสชาติของมัทฉะครับเราจะทำเครปเค้กครีมชีสมัทฉะครับ สีดำของพลเนี่ยครับเป็นสีดำที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็มาจากธรรมชาติเราจะใช้งาดำครับงาดำเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เรารู้สรรพคุณนะครับทานแล้วก็จะบำรุงเส้นผมบำรุงผิวพรรณทำให้เราดูเด็กเสมอนะครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับเวลาที่เราทานงาเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เราไม่เครียดด้วยนะครับตวงงาดำออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครับใส่น้ำตามลงไปครับผมเราใช้น้ำทั้งหมดสองถ้วยตวงนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นนะฮะ ผมใช้เวลาในการปั่นประมาณหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็กรองครับผมเราจะได้น้ำนมงาดำออกมาประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับใส่เกลือลงไปนะฮะเพื่อตัดรสแป้งสาลีครับผม ไข่ไก่สองฟอง คนส่วนประกอบให้เข้ากันดีครับเราพักแป้งประมาณสิบห้านาทีครับ หลังจากสิบห้านาทีนะครับแป้งของเราจะมีลักษณะที่ข้นขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เราถึงค่อยใส่ไขมันซึ่งก็คือเนยละลายลงไปนะครับเหตุผลของการที่เราไม่ใส่เนยละลายตั้งแต่แรกเนี่ยครับเพราะว่าเนยเขาเป็นตัวไขมันนะฮะถ้าเกิดเราใส่ลงไปเนี่ยเขาจะทำให้แป้งเนี่ยดูดของเหลวได้ช้าขึ้นนะครับเราถึงมาใส่ตอนหลังครับผมอุ่นกระทะให้ร้อนดีครับแล้วก็เพื่อให้แป้งเครปเนี่ยทุกแผ่นเท่ากันผมจะใช้ถ้วยตวงขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่คัพนะฮะเราก็ตวงแป้งออกมานะครับพอร้อนแล้วหยอดลงไปตรงกลางกระทะครับกรอกแป้งเครปนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะครับเวลาที่แป้งสุกเนี่ยสีเขาก็จะทึบขึ้นนะฮะเป็นธรรมชาติของเขา หลังจากอุ่นสักพักหนึ่งนะครับเราเขย่าเขย่ากระทะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเขาก็จะหลุดหลุดออกมาได้เองครับ หลังจากนั้นนะครับเราฟลิปครับ อ่าเราเอาแป้งลงมาพักนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับหลังจากที่เราพักเนี่ยเราจะต้องคุมไว้ด้วยผ้าปิดลักษณะนี้นะครับถ้าเผื่อเราไม่คุมเนี่ยฮะเขาจะมีลักษณะกรอบและแตกได้ง่ายนะครับ เอาละระหว่างที่เราพักให้ตัวเครปของเราเย็นดีนะครับเรามาทำตัวไส้กันครับการที่จะมีรสชาติของมัทฉะจากธรรมชาติได้เราจะต้องใช้ผงชาเขียวนะครับผสมน้ำร้อนก่อนครับเพื่อให้เขามีลักษณะเป็นเพสนะฮะหรือเป็นครีมนั่นเองหยอดน้ำร้อนลงไปทีละนิดครับ แล้วก็คนครับผม ใส่วิปครีมลงในชามผสมครับ ตีวิปครีมครับให้ตั้งยอดดี ส่วนประกอบต่อมานะฮะก็คือตัวของครีมชีสกับชาเขียวครับใส่ลงไปนะฮะ เราตีให้ครีมชีสเนี่ยแตกตัวก่อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราจะทำให้เขาเป็นครีมชีสสีเขียวนะครับเราใส่เจ้าผงมัทฉะเมื่อกี้นะฮะที่เราละลายกับน้ำร้อนลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับผมตีเบาๆกรีกโยเกิร์ตครับ ตีให้เข้ากันครับ แล้วก็กลิ่นวานิลาเล็กน้อยครับ ตีให้เข้ากันดีครับ ผมจะทำให้นุ่มขึ้นอีกโดยการใส่เจ้าวิปครีมที่เมื่อกี้เราตีทิ้งไว้ลงไปนะครับละล่อมให้เข้ากันครับ ตัวไส้ของเราเนี่ยนะครับก่อนนำไปแช่เย็นเนี่ยครับเขายังอยู่ในลักษณะเนื้อสัมผัสที่สามารถสเปรดได้ทาได้นะครับทำงานง่ายเราจะมาประกอบกันเลยครับ ก่อนที่เราจะตัดนะครับเราควรจะ ให้เขาเซตตัวดีก่อนนะครับเรานำกลับไปแช่ตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงครับ ก่อนเสิร์ฟนะฮะแต่งหน้าด้วยสวยงามนิดนึงผมจะโรยมัทฉะนะครับมาดูเนื้อสัมผัสกันดีกว่านะครับ ว้าวน่ารับประทานมากทีเดียวนะฮะสีเขียวของครีมชีสมัทฉะเนี่ยก็ตัดกับตัวแป้งที่มีส่วนผสมของงาดำได้อย่างต้องบอกว่ามีสไตล์ทีเดียวนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษที่ผมนำมาฝากนะครับกับเครปเค้กครีมชีสมัทฉะครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ การที่เราจะรับประทานอาหารให้มีสุขภาพที่ดีนะครับทานให้พอดีพออิ่มแต่ครบถ้วนทุกหมวดหมู่นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ส่วนไหนของโลกนี้นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ